โอเคก็สวัสดีครับผม เราอยู่ในเกม pubg Mobile นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น โหมดเกมอะไรดี เอาโหมดนี้แล้วกัน ธรรมดา ผมก็จะเล่นในโทรศัพท์นะครับ คอมมันไม่ค่อยแรง รอสักครู่ ได้แล้ว
I won my last match.
เอ้า มาต่อย มาต่อยผมทำไมเนี่ย
I made the top three just now. Awesome.
ต่อยกูเหรอ หมายเลขสามมองหน้าเลย อ๋อ หนีหนี แค้นจัด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มัน มันตามมาจริงจังเลยเว้ย เอากูลงน้ำ ลงน้ำกูตาม เอา แต่อัปเดตใหม่นะครับ เกี่ยวกับ อืม อียิปต์มั้ง ไม่ใช่อียิปต์ดิ อินเดีย เป็นไง สายฟุ้งฟิ้ง อันนี้ผมจะไม่ลงนะครับ เพราะว่าคนน่าจะเยอะ เอาเชีย เอ้ย เอาเดี๋ยว โอ้โห เอามิชชั่น มือมันเผลอไปกด ตายแล้ว เราต้องเอาตัวรอดให้ได้ ไปไหนดี ไปตรงนี้แล้วกัน แวววับ จะรอดไหมเนี่ย มีของอยู่ข้าง เอาไป เป๊ะ กระเป๋า เปิด โอ้ ปืน ปืน อืม โคตร นี่ยายา สำคัญมาก เราจะออกไปได้ไงเนี่ย มีเสียงปืนแล้วเว้ย เกาะโอ้ยเกาะ เสียงปืนทำให้ผมอยากไปออกโอ้โหโอ้ ร่ำรวย มี sniper ด้วยอ่ะ อืม ไม่เห็นมีคนอะไรเลยเนาะ ไม่น่ามีหรอก ชุดเกราะอะไรเนี่ย เปิด ของมันต้องลองไหนๆมาแล้ว ไม่สำเร็จ เปิดไปกดนะ กลัวจังเลย วิ่งอยู่ดีๆมีอะไรไม่รู้มาจ่อหัว ระเบิดสี่อัน โอ้ รอดละ เสียงว่าน่า โอ้ท่าน่าจะเป็นผู้เล่น เก่าแล้วนะ ดูท่าทางกันเลย อยู่ไม่นิ่งเลย เอาหมอบ เหมือนจะมาเป็นตี้เนี่ยสองคู่เนี่ยเราหนีไปก่อน กลัวตาย ผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะ โอ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย ตาย อ๋อมันคืนชีพได้ด้วยโอเค เรารอดแล้ว วงวีกมาเลย เสียงไข่วันนั้น ลงตรงนี้ดีกว่าเนอะ เอาตรงนี้ดีกว่า เอาของเยอะดีกว่า ฟาร์มของวิว เกม pubg Mobile ก็สนุกดีนะ ผมชอบดี แบบใหญ่แต่หาคนไม่เจอ ได้ได้แค่ปืนสกา ไปฟาร์มมาตั้งเยอะ โอ้ย เสียดายของ ของกระสุนเนี่ย เสียงล่มอะไร เหมือนจะมีคนตายนะ เขารู้ตำแหน่งเราหรือเปล่าเนี่ย นั่นไงมาแล้ว ยิงกาดไปก่อน น่าจะแอบอยู่มั้ง เฮ้ย มาแล้ว ฮึบ ปะจ๊ะ อยู่ข้างหน้า ใช้ปืนเหมือนกับเราเลย อืม เปิดควัน เปลี่ยนปืน นี่ไงอีกา เราฆ่าไปหนึ่งคนนะ คนนี้อยากได้สิบเก้า เราก็อยู่ตรงกลางเลยเนี่ย มีคนตามมา ได้สามมาหาเรา สาเหตุที่ผมไม่เล่นคอมนะครับ เพราะว่าคอมมันแรมสี่อันนี้แรมแปด เหมือนพ่อ เอ๊ะ ไม่ใช่ <laughs> เหมือนหมายเลขสามเขาจะเอาของไปหมดแล้ว เดินติดหลอดเลย ไม่เห็นมีใครมาเลย สงบดีนะแถวนี้นะ นี่ปรับค่าเป็น เอฟ พี พี กับ ที พี พี เอฟ พี พี นี่ก็คือ บุคคล บุคคลที่หนึ่งนะ เหงาเหงาไม่เห็นมีคนอะไรเลย ยิงแม่ง บทนี้ก็ หมด เอฟ พี พี นี่ จริงๆมันก็ น่าจะใช้ได้อยู่แล้ว แต่ผมไม่ค่อยชอบอะไรสักเท่าไหร่ ปืน โอ้ ปืนแม่งยังติด red dot เลย ปืนพก เสียงใครวะ โอ้โหซิ่งมาเลยวะเฮ้ย เอาไปด้วยคน กลัวจังเลยโอ้ sniper สอยหัวเฮ้ยมันมาแล้ว ชุดชุดชุด ปล่อยให้เราเคลียร์เอง อยู่ไหนเดี๋ยวลั่นกระบาลไปให้ ไปอยู่นู่น อ๋อหลบ อืม ของดีก็ไม่บอก sniper เฮ้ย โอ้โห แต่เสียดายไม่มี scope กินน้ำนิดนึง คอแห้งอืม อืมมอเตอร์ไซค์ โอ้ยถ้ารถมอเตอร์ไซค์เป็นอย่างนี้ เดินมาเองน่าจะดีกว่า ชอบซิงก็ไม่บอก ไม่เอาสักคว่ำเลย เฮ้ยยิงไฟไอ้เหี้ย ยิงไฟยิงไฟ ไม่ใช่หมายเลขหนึ่งแน่นอน หมายเลขสี่ก็ไปแล้ว ผมคือหมายเลขสองนั่นนะ ยิงไฟอย่างนี้มันเรียก airdrop แน่ๆ ไปหา scope ดีกว่า scope ไม่มีมีแต่ red dot โอ้ย ใช้ยาก อืมเคลียร์ของไม่จำเป็น ไม้สามมันไม่กดเอาแล้ววะ ตอนอยู่ใน ล็อบบี้นี่ก็ มันก็ต่อยเราอย่างเดียวเลยนะ น่าจะไม่กดแล้ว ไอคนยิง flare มันอยู่ไหนวะ ไม่มี scope ให้เลย ไปที่ไหนก็ไม่เจอ scope เอา หมายเลขหนึ่งตาย น่ากลัว เอาละหมายเลขสามกับหมายเลขสอง เหลือแค่เราสองคนละ มาอย่างเพื่อน เหลือสามสามคนแล้ว รอดชีวิตนะ รวมถึงหมายเลขสองกับหมายเลขสามแล้วก็คือผม ไปไหนของมันอีกวะนะ เหลือยี่สิบเจ็ดแล้ว โอ้โห เคลียร์มากันแท้ สงสัยเขาน่าจะเล่นเก่งแน่นอน เราก็หลบหลบ เหมือนบ้านนี้จะมีคนเปิดไปแล้ว แต่กูขอหน่อยเถอะ สโคป ไม่มี โอ้ย เฮ้ย ใครไม่ยิงอะไร
Get in the car.
อ๋อรีบขึ้นรถกูรีบมา ปีนหน้าต่างอ่ะ มันมีอะไรเหรอเพื่อน ของไม่ดีหรือว่าอะไร ขับรถโล่งๆอย่างนี้กลัวโดน sniper มากเลย อ๋อ โอ้ยรถคันใหม่ ดูเบาะหลังแล้วกัน มีอะไรเหรอเพื่อน
Get in the car.
เออรู้รู้รู้ อืม ช้างเฮียช้าง
Marked a location.
ไม่ใช่มันอูดอูด
Watch out! Get in the car.
โห เราไม่ยิงด้วยอ่ะ ไอคนที่มันขับอูฐอะ ขี่อูฐเลยเออ ที่เรามองไม่เห็นหรือว่าเฮ้ย เห็นแล้ว
Watch out! Marked a location.
ใช้ sniper ดีกว่าน้อง แต่กูไม่มี scope ไป โดนซะด้วยอ้าว ยิงโดนหรือเปล่า ไป ไม่โดน ไป ไม่โดน ไป โดน มาเข้ามาใกล้ๆจะได้นั่นกระปานหัว อ๋อเพื่อนนี่ยิงตายแล้ว สัตว์ของ มีสโคปไหม ไม่มี อ๋อเนี่ยสโคป โอ้ย กูได้สโคปแล้วที มาเติมน้ำ เอ้าหมายเลขสาม เอ้า sniper
Watch out!
เชี่ย เอาหมายเลขสามกูค้างไป กูค้างไปแล้ว นิ่งๆอย่างนี้เดี๋ยวก็โดนซอยหัว อ่าน่าไง เชี่ย มาแล้ววันนี้กูต้องโดน sniper ซอยหัว ผมฆ่าสามนะ pubg นี่โหดจริงๆเลยคนเนี่ย โอเคก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ